มาวัยรุ่นมาฟังเสียงรอกนะยูกัน รอกแม่งใกล้จะพังแล้ว มาดู มันพังเพราะตัวนี้แหละ
กี่ตัวแล้วครับน้าสวัสดีครับ ครับผม
ใครเคยตกปลาแล้วรอกพังแล้วไง
กี่ตัวแล้วครับ
เนี่ยคามือเลย
กี่ตัวแล้วครับ
ใช่จริงๆด้วย นี่มันนยูปลาอุ๊ยในตำนาน ไม่ค่อยติดใจเลยเท่าไหร่นะฮะติดใจว่าตัวเองมันอุ๊ยดังไปหน่อย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะไปติดตามความสนุกของคลิปนี้แล้วก็ความมันของคลิปนี้และอุปสรรคขวากหนามมากมายที่ต้องเผชิญนะครับนะไปชมคลิปกันเลยครับวัยรุ่น
ข้ออยู่ข้างหลัง เบาๆเบาๆเบาๆ แล้วเช้าเช้าเจอคอกเลยนะครับ
ต้องบอกกับ FC อย่างนี้ก่อนอันเนี้ยถ้าใครติดตามนะยูอ่ะหมายเนี้ยมันเป็นหมายซ้ำเพราะฉะนั้นนะยูพอจะรู้อาการคอกอยู่นะครับมันกินยากมากนะครับหรือว่ามันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ถูกช่วงถูกจังหวะมันนะครับนะก็เคยตามตีอยู่แล้วคอกนะครับก็เลยขึ้นมาก็ตีนะครับแต่ไม่ขึ้นหายไปก็ไปหาปลาป่าดีกว่านะครับมันเป็นเกมของเรานะครับปลาคอกมันไม่ใช่ target อย่างแรกเลยอย่างที่สอง มันไม่กินอ่ะนะครับก็เปลี่ยนไปนะครับนะไปชมคลิปกันต่อดีกว่านะครับมันมีอะไรให้น่าสนใจมากกว่าคอกอีกเยอะเลยนะครับวัยรุ่น อาจจะมองดูเหมือนง่ายนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะเพิ่งซื้อคายักมาเห็นทางแบบนี้บอกเลยว่าไม่กล้าไปแต่ผมจะบอกว่าเราต้องใช้เอวนะครับเทคนิคเนี่ยคือเนี่ยนะครับเห็นไหมเอวนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะพายเนี่ยต้องไปเป็นจังหวะนะครับนะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าติดพายไม่เป็นติดนะต้องใช้เอวนะครับนะลองกระเด้าดูนะครับลองกระเด้าลมดูนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับมันไม่ได้คำหยาบคายเลยนะเราต้องใช้ศัพท์นี้เลยกระเด้านะครับกระเด้าเรือนะครับแล้วทุกอย่างจะไปได้ดีวัยรุ่นเสียงลอกมันก็ออกอาการตั้งแต่เช้านะครับลองตั้งใจฟังดู เห็นไหม แม่ง ขึ้นมือชิบหายอ่ะมาดูปลาตัวแรกของนยูกันนะครับวัยรุ่นกับตะโขงเหยื่อปลอมมีกลิ่นหมักมาจากที่บ้านมาเหม็นที่นี่วัยรุ่น
อุ้ยโดน คาสายเลย คาสายคาสายเลย คาสายเลย อือหือ คาสายเลย ปลาตะโขงวัยรุ่นนี่นะครับ ไซส์ใช้ได้เลย คาสายเลยทะลุนะครับตัวเบ็ดคาสายเลยวัยรุ่นตะโขงโหสวยๆตัวนี้ปากจังๆเลยนะครับสีสวยมาก
ตะโขงวันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศนะครับ1ซองมี2ชิ้นนะครับแถมเบ็ด 7O อย่างดีและเลือดปลอมเลียนกลิ่นธรรมชาตินะครับราคา265 บาทเท่านั้นตะโขงวัยรุ่นเดี๋ยวปล่อยปลาก่อน
เช้าที่สดใส ไปวัยรุ่น
แม่เช้าๆนะครับโดนปลาหนึ่งตัวแบบไม่หลุดไม่ขาดถือว่ามาดีนะไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่มันทำให้เราอารมณ์ดีนะครับแล้วผมก็มาเจอบุรุษท่านหนึ่งนะครับ เขาแอบมาตกคนเดียว
ไอเราก็นึกว่าใคร สวัสดีครับ แล้วไปลงไหนเนี่ย แล้วเงียบกริบเลย เหรอ ยาย ปลาเหรอ
มาเจอพี่เล็กนั่นเองนะครับถ้าใครติดตามช่องผมจริงๆนะครับก็จะรู้จักพี่เล็กนี่แหละเพราะว่าแกก็จะลงคู่ผมบ่อยนะครับยังไงตอนนี้นะครับฝากติดตามพี่เล็กด้วยนะครับนะน้าเล็ก Fishing on Tour นะครับตอนนี้แกมาทำเพจตกปลากับน้าเล็กนะครับก็ไปตกปลาชะโดเนี่ยลงด้วยกันบ่อยๆนะครับโอเคติดตามน้าเล็กเสร็จแล้วมาติดตามน้ายูต่อนะครับอุปสรรคมันเริ่มมาแล้วนะครับนะมาฟังเสียงลอกกันอีกรอบนึงนะครับ FC ผมนี่ยังไม่รู้ตัวนะว่าลอกผมพังรู้ตัวช้าช้า
อุ้ยโดด โอ้
คือเหมือนมันเบรกมันไม่ทำงานแล้วนะครับนะดึงบางทีก็จะอยู่นะครับหรือบางทีดึงก็ลูดปลื้ดไปเลยนะครับนะ
ย เอ้าไม่อยู่ อยู่ปะ โอ้โหไม่อยู่แล้วอ่ะ
ประมาณนี้เฟืองข้างในมันลูดนะครับแต่ตอนที่ตกอยู่เนี่ยไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นไงเคาะซ้ำกำซัดบอกแล้วอุปสรรคมันมีนะครับฝนตกอีกเชื่อไหม
กลัวนะครับ
ช็อตเนี่ยตกประมาณ2 ชั่วโมงได้ตกจนถึงเย็นเลยอ่ะตกโคตรนานเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับนะชุ่มฉ่ำจริงๆนะครับถ้าวันนั้นผมเอาต้นไม้ไปปลูกนะครับนะ ก็คงจะงอกงามเต็มเรือไปหมดแล้ววัยรุ่นไหนๆอุปสรรคมันจะมาแล้วนะครับก็มาให้มันเต็มวันไปเลยนะครับฝนตกก็แย่อยู่แล้วนะครับนะผมมาโดนตะข่าย นะครับหาปลานะครับผมต้องบอกจริงๆนะว่าคลองเนี่ยตั้งแต่ตกมานี่น่าจะเยอะที่สุดในโลกแล้วแหละนะครับ เยอะจริงแบบยกไกด์กล้ามขึ้นน่ะนะครับสุดท้ายโดนจนได้อันนี้เป็นตะข่ายเก่านะครับไม่ได้กู้ขึ้นก็โทรหาพี่เล็กนะครับพี่เล็กก็มาช่วยนะครับนะโหน่ารักมากๆเลยสรุปแล้วนะครับนะ
ต้องรีบกลับ
ช็อตเนี้ยนะครับพี่เล็กช่วยไม่พอนะครับมันเป็นระหว่างเขาเรียกว่าอะไรนะครึ่งครึ่งกลางๆนะครับระหว่างรถผมก็เลยคิดว่ากลับกับพี่เล็กดีกว่า
ก็นี่ไง
นะครับก็ยังมีแวะตรงแวะตีนะยังมีตัวมากัดนะครับนะที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ยที่ไม่ได้เอาลงเนี่ยก็กัดเยอะมากๆเลยหลังฝนเนี่ย
วันเนี้ย
นะครับแต่พลาดไปหมดเลยคือวันนั้นมันเป็นวันซวยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นะครับมันเป็นวันที่แบบแต่จริงๆแล้วทุกวันเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์อะไรพวกเนี้ยนะครับมันหัดให้เราแบบยอมรับความจริงอ่ะเนาะโอเคไปกันต่อวัยรุ่นวันนี้วันแรกนะเขาเรียกว่าจิ๊บจิ๊บวันที่2ก็มีอุปสรรคเช่นเดียวกันแม่งมีทุกวันอ่ะเกิดเป็นคนนะ
ระวังนะ ให้เพื่ออะไร
หนีไม่พ้นจริงๆนะครับอุปสรรคขวากหนามระยะทางไกลพอสมควรเลยนะครับนะฝนตกแบบนี้นะครับนะแล้วเราก็ไปกันเรื่อยๆอ่ะนะครับคือแบบมอเตอร์ไกด์ก็พังนะครับคือหมายความว่าคือมันเร่งเกียร์1เกียร์2เกียร์3ไม่ได้แล้วของผมอ่ะมันต้องไปเกียร์5เลยไม่งั้นแรงมันไม่พอนะครับเพราะว่าเหมือนพวกอวนเนี่ยมันไปติดอยู่ในมอเตอร์นะครับแล้วเราก็ไม่มีที่แกะออกมานะครับดันไปนะครับดันไปหยุดไปดันไปหยุดไปนะครับอยู่อย่างเงี้ยนะครับดีนะที่มันยังกลับได้ไม่ต้องพาย
ให้มันมี ระแวง
100% นะครับผมนะครับก็ช่วยกันยกเรือนะครับแล้วก็ขึ้นรถพี่เล็กพี่เล็กไปส่งที่ผมจอดรถอยู่อีกที่นึงมันเป็นเหมือนประตูน้ำกับท้ายน้ำเลยนะซึ่งมันไกลพอสมควรเลยนะครับขับรถเนี่ยประมาณสัก10กว่านาทีได้10กว่านาทีในน้ำนี่ไกลนะแล้วไม่รู้ว่ามันอ้อมมันตัดอะไรกันยังไงด้วยนะครับนะก็ วันแรกจบไปนะครับมาวันที่2วัยรุ่น
สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะครับนะผมไม่ได้ตกปลามา2วันแล้วนะครับเพราะว่าติดเกี่ยวกับเรื่องของแบบฝนอะไรพวกเนี้ยนะครับวันนี้ก็อากาศแจ่มใส นะครับตอนนี้เป็นเวลา 5:20 นะครับ 5:20 มันหลุดเยอะไปหน่อยอะนะครับนะบางจังหวะมันไม่น่าหลุดเลยนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะติดใจมัน2วันแล้วนะครับรอที่จะไปซ้ำนะครับฝนก็ไม่หยุดตกทีวันนี้แจ่มใส ไม่รู้แจ่มใสจริงเปล่านะครับนะเดี๋ยวไปลุยกันตอนนี้ผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เรือก็ยกเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ไปตกปลากันวัยรุ่นนะครับนะใช้เวลาจากบ้านผมนะครับไปถึงที่หมายนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับนะไปเจอกันที่หมายเลยวัยรุ่นวันนี้ต้องชำระแค้นหน่อยแล้ววัยรุ่น
ไปครับ FC ขับรถไปนะครับซื้อข้าวเหนียวหมูเจ้าประจำเจ้านี้อร่อยนะครับใครเป็นคนปราจีนเนี่ยนะต้องเคยกินแน่นอนนะครับแล้วก็แวะเซเว่นซื้อกาแฟเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับผมเองก็อยากกินแบบพวกแบบ กาแฟแบบนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนกแก้วอ่ะ มันไม่มีนะครับที่ไหนมันก็ไม่มีเลยกาแฟสดอ่ะนะเต็มที่ได้เซเว่นเฮ้ยแต่ใครที่แบบสายแบบกินแบ็คแบบผมอ่ะนะครับก็เซเว่นก็โอเคนะ แก้ขัดได้นะถือว่าดีเลยนะครับมาถึงที่หมายแล้ว FC นี่มาเจอคอกนะครับเอาไปดูคลิปกันดีกว่า
แล้วเจอแต่วันเลย นี่นี่นี่ เห็นปะ
มาเข้าสู่การตกปลาวันที่2นะครับนี่ ยังไม่รู้นะว่าตัวเองลอกพังนะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าวันนี้ความรู้สึกของผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยตอนหมุนเนี่ย แม่งจะหลุดปะวะแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับลงมาแล้วแล้วก็ลืมทุกอย่างอ่ะนะหยุดไปตั้ง2วันกว่าจะมาวันที่2นะลืมไม่หมดนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจฟิชโชนะงานผมเยอะนะครับงานผมเยอะอ่ะไปดู footage นี้กันวัยรุ่นนะมันจะได้ไหมเนี่ยตัวเนี่ยวัยรุ่น
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
รอบนี้มันไม่เป็นไรวัยรุ่นนะครับเหมือนตัวนี้มันดึงแรงไม่มากอะนะครับมันแบบมันไม่ได้ดึงแรงขนาดนั้นอะถ้าสมมุติมันแรงหน่อยนะมันจะมีเสียงเลยฟืดฟืดนะครับที่ผมเจอนะ
เรียบร้อยตะโขง ตัวนี้ไปนี่ดีไหมเนี่ย โลกจิ้ม ตัวนี้นะครับชโดป่ากัดตะโขงเป๊ปซี่สนใจนะครับวันนี้นะครับมีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศวัยรุ่น ตะโขง
หลังจากนี้นะครับนะวันดีๆก็ไม่ได้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับนะมันจะเป็นการลงโทษของพระเจ้าทั้งวันนี่ดูดิ กัดย้อนบ้างนะครับกัดไม่โดนบ้างกัดโดนบ้างลอกมีอาการบ้างนะครับก็ยังไม่รู้ว่าต้นตอคืออะไรนะครับแต่ตอนเนี้ยที่นั่งอยู่เนี่ยสรุปแล้วกันนะครับ
ผม
ลอกนะครับลอกเนี่ยเวลาช็อตเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปนะครับคือเวลามันดึงอ่ะ
กี่ตัวแล้วครับ
มันยังมีเบรกนะแต่ถ้าดึงแรงๆอ่ะ
อุ้ย
มันเหมือนเฟืองมันลูดแล้วยิ่งใช้เหมือนยิ่งลูดเลยครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เย้ย เฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว ชี้หายแล้ว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนลอกที่ รถนะครับแต่ว่ามันไกลเหลือเกินอ่ะงั้นเดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าปลากัดเดี๋ยวกำ spool เอานะครับกำ spool วัดแม่งเลยไม่ต้องใช้เบรกแล้วโอเค เดี๋ยวกำ spool เอาวัยรุ่น
ระหว่างทางกลับนะครับที่จะไปเอาคันนะครับก็มาดูช็อตนี้กันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย รอกมันจะพังจริงไหม และช็อตนี้ผมจะได้ปลาไหมมาร่วมลุ้นกันครับวัยรุ่น
อุ้ย โดนมะเนี่ย โดนมะเนี่ย อุ้ยเหี้ยวแล้ว รอกเป็นอะไรแน่นอนครับแต่ตัวนี้อยู่แล้วล่ะ รอกต้องกด spool ไว้ครับ รอกเป็นอะไรแน่นอน เฮียไอ้ป๊อก นี่ตะโขงนะครับเป๊ปซี่โอ้โหดูตัวเบ็ดนะครับทะลุกลางกะโหลกเลยนี่ครับ นี่ ตัวเบ็ดแข็งแข็งคมคมนะครับนะใครสนใจนะครับนะวันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับทั่วประเทศวัยรุ่นตะโขง
ก็ใช้เวลาเดินทางนะครับ จากที่ได้ปลาเนี่ยนะครับ กลับมาที่รถเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตามที่กล่าวไว้เป็นชั่วโมงนะครับ เพราะมันมีเขาเรียกอะไรนะมีแหมีข่ายนะครับ เราก็ต้องยกนะครับมอเตอร์ขึ้นนะครับ บางทีพายบ้างนะครับ มันไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆนะครับ แล้วมันร้อนมากเลยนะครับนะ ก็คิดเกมไว้นะครับว่าจะพักสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันร้อนจริงๆ แล้วก็พักกินข้าวกินน้ำนะครับ ให้เต็มที่นะครับ ลุยต่อสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามกำลังสวย รอบบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจนะครับนะ มันพลาดมาทั้งวันแล้ว แล้วก็ มันเหนื่อยด้วยนะครับ ทางกลับเนี่ยมันไกลนะครับ ซึ่งทางไปเนี่ยต้องบอกนะ เดี๋ยวจะไปรอบบ่ายเนี่ย ก็ไปที่เดิมนั่นแหละ
ไม่ได้
เพราะว่าปลามันจะอยู่แถวเวิ้งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตีแถวเวิ้งนั้นไปเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะลุยกันเลยดีกว่าวัยรุ่นนะ
ใจเย็นเดี๋ยวแต้มก็มา ถ้าเราใจร้อนนี่จบเลย อะไรก็จะไม่ดีนะครับ โอเค ค่อยๆไป
ผมก็ตีย้อนขึ้นมานะครับ เรื่อยๆเลยนะครับนะ ตีไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ ใช้เวลาไปนะครับ แล้วก็มาดู footage นี้กันว่าความพยายามเนี่ยมันได้ให้อะไรกับเราเสมอจริงๆวัยรุ่น
โอ้โหโดน ไม่เหลือ คันนี้นะ ไม่ใช่คันเมื่อกี้ โอ้ สายกระโหลกอีกแล้ว นี่ ตะโขงเป๊ปซี่
สวยๆนะครับนะตะโขงเป๊ปซี่ดีที่สุดสนใจนะครับ วันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศวัยรุ่น ถือว่าแก้คืนได้ไม่มากก็น้อยแต่จริงๆต้องบอกนะว่า หลุดขาดเยอะจริงๆนะครับ วัดไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะบอก FC ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะ มันจะมีบางวันที่ปลากัดเยอะๆอ่ะแล้วเราไม่ได้อ่ะ เนี่ยวันเนี้ยเห็นได้3ตัว2ตัวเนี่ยนะจริงๆโหยวัดไม่โดนนี่5-6ได้นะแค่เราไม่ได้แบบ ตัดคลิปให้ดูอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันคงจะยาวมากอ่ะนะครับนะไอ้ที่ไม่ได้ปลาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่บ้านหน่อยนะครับ ผมต้อง phone in หาช่างคู่ใจของผมหน่อยนะมิ่งนั่นเองนะครับนะมิ่ง let's go มาดูนะมิ่งวินิจฉัยรอกกันนะครับ ว่าตกลงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่วัยรุ่นรอกผมที่พังเนี่ย แล้วนั่นไง เนี่ย มันทำให้วัดไม่ติดกูต้องกดสปูลวัดอ่ะ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
อ่ะมามันเป็นอะไร
เนี่ยอย่างแรกที่ผมเจอแล้วผมล้างเนาะก็คือตัวเฟืองเนี่ยมันมีการบิ่นการหักหมดแล้ว
เพี้ยเพราะอะไรวะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วผมก็ล้วงไปล้วงมา
นี่ลอกยังไม่ถึง6 เดือนนะซื้อใหม่มา
ล้วงไปล้วงมาเจอเศษพลาสติกชิ้นนี้
เออ
นะครับ ก็เลยดูว่ามันมาจากไหน
เออ
ก็คือไปเจอมาจากนี่ลูกปืนประคองพินเนียน
เออ
ก็คือลูกปืนตัวเนี้ยมันจะมีบูชพลาสติกอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ก็คือจากการสันนิษฐานก็คือบูชตัวเนี้ยมันแตก เนี่ยพอไม่มีบูชตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันให้ตัว
เออ
ไอ้เนี่ยเฟืองมันก็ห่าง
เอาอันนี้เดี๋ยวแล้วอันนี้จะซื้อยังไงอะไร
ก็คือก็ต้องเปลี่ยนชุดเฟืองพินเนียน
หูย
เฟือง หลักแล้วก็หาซื้อบูชตัวนี้มา
อ่ะช่างจัดดีดูดีว่าซ่อมแล้วมันจะเท่าไหร่2,000ต้องมีอ่ะ
อยู่ราวๆนั้นครับแต่ว่า
ประมาณนั้น
บูชมันแตก
โอ้โหเชี่ยใช้ลอกพังครั้งแรกเลยเนี่ยใช้ลอกพังเนี่ยซิลเลียนไม่เห็นเป็นเลย
โอ้โหไอ้พวกนั้นแม่งอึดถึกทน
โอ้โหจบเลย เรียบร้อยเสียเงินโอเคไม่เป็นไรยังมีสำรองอยู่ช่างก็หาของเลยแล้วกัน
ได้ครับ
อ่ะจัดเลย